สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ใส่เสื้อสีส้มอึมเลยนะคะวรดาใส่เสื้อสีส้มตุ้ยนุ่ยเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นช่วงเช้านะคะ ก็เลยใส่เสื้อรัดติ้วมาเลยนะคะ พร้อมเสื้อกั๊กแต่ตอนนี้ร้อนแล้วก็เลยถอดออกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันกับเช่นเคยนะคะ เช่นเคยที่พ่อแม่พี่น้องเคยพบกับวรดาวรดาก็เคยพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆวันนะคะ วันไหนที่จำเป็นจริงๆ เราก็ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านนะคะ เมื่อวานจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราทำปรับปรุงร้านนะคะ เพราะว่าร้านมันเป็นรูเนาะก็เลยเอาแผ่นกระดานมาติดให้มันเรียบนะคะ ให้มันห้อยของได้สบายๆเนาะก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปให้ท่านนะคะ วันนี้วรดาก็มีสินค้ามาใหม่มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างเรา มีของแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านนะคะ แล้วก็ขอเรียนย้ำอีกนะคะ ว่าพ่อแม่พี่น้องดูสินค้าของวรดาคลิปไหนก็ดู EP ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ดู number แบบนี้นะคะ แล้วก็ฟังราคาด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องบางคนนะคะ ซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งแล้วก็ฝากไว้ แล้วก็จะให้ส่งพร้อมกันก็ได้ค่ะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าท่านจะหายไม่หายค่ะ รับรองวรดาเก็บไว้นอกจากท่านพร้อมที่จะให้เราส่งเราก็จะส่งให้นะคะ เราจะซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราอยู่แล้วนะคะ โอเค วันนี้ในคลิปนี้จะเป็นผ้าซิ่นสี่ตะกอสวยเนื้อนิ่มเนื้อหนามากเลยนะคะ มาใหม่ทุกผืนวรดายกให้ท่านในราคาเดิม 700 บาทราคาเต็มของเขา 999 นะคะ เรายกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อให้ท่านจะได้สินค้าดีๆ อันนี้เป็นผ้าคามสี่ตะกอเนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อดีนะคะหอมหอมคามนะคะสี่ตะกอเนื้อนิ่มนะคะ วันนี้วรดาโพงให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เป็นลายเอสลายพระราชทานนะคะ ครึ่งท่อนนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายอยู่ 900 บาทนะคะ อย่างลดก็ 899 นะคะ แต่เรายังให้ท่านราคาเดิม 700 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นผ้าซิ่น ผ้าคามสี่ตะกอลายลูกแก้วเนื้อนุ่มๆนะคะ ใส่สบายนะคะ ใส่สบายเนื้อนุ่มๆนะคะ เราพิเศษให้ท่านเลยนะคะ เพียง 700 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ number 1สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยค่ะ ผ้าของเราแต่ละผืนงามมากนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีผ้าซิ่นผืนเดียวและเป็นชุดมาให้ท่านนะคะ โอเคมา อันนี้เป็นผืนที่สองอันนี้ก็หนาตึ๊ดเนื้อนุ่มเลยนะคะโพงให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยนะคะ ท่านดูนะคะ ท่านดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายดูเชิงเป็นจตุคามนะคะจตุคามใหญ่นะคะ ตัวนี้เรียกว่าลายจตุคามใหญ่สวยค่ะวรดาก็ยกให้ท่าน700 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงเราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ งามสวยถูกนะคะ จัดให้700 บาทเท่านั้นนะคะ มาอีก number 3อันนี้เป็นลายโบราณใหญ่นี่ก็สวยค่ะเคยมานานๆแล้วนะคะลายนี้ทอไม่ได้เพิ่งได้มานะคะท่านดูนะคะสวยงามท่านใดจะเอาไป ขายต่อก็ได้นะคะสินค้าของเราเกรด A แต่เราขายราคาพิเศษนะคะ700 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะผ้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ700 บาทนะคะ มาอีกพื้นที่4อันนี้ก็สวยสวยยิ่งหนานะคะตัวนี้เนื้อหนาแน่นตึ๊ดเลยนะคะลายสี่ตะกอลายลูกแก้วยกช่อยกดอกเนื้อนุ่มนะคะลายตัวนี้งามมากนะคะท่านดูเลยนะคะดูเชิงนี่ค่ะดูเชิงดูลายนะคะดูเชิงดูลายนะคะตัวนี้เรียกว่าสไลด์3ทีโทนนะคะเราแบ่งปันให้ท่านพิเศษเหมือนกัน700 บาทนะคะ รับรองผ้าของเราใส่ได้หลายปีนะคะคุ้มค่าคุ้มค่าทุกอย่างที่ท่านซื้อเพราะผ้าของเราเป็นผ้าย้อมครามทอมือแท้แน่นอนไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะเป็นผ้าย้อมครามแท้แน่นอนไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะเราแบ่งปันให้ท่านนะคะสินค้าเรามีพิเศษให้ทุกๆคนเลยนะคะ สวยค่ะวันนี้สวยงามมากเลยนะคะ มาอีกนะคะวันนี้เป็นผืนที่5ลายนี้ก็สวยมาใหม่เหมือนกันนะคะมาใหม่เลยนะคะอันนี้ลายดอกจิกนะคะ ลายดอกจิกงามมากแบ่งปันให้ท่านท่านดูเลยนะคะดูเชิงดูลายเข้างามมากนะคะอันนี้เป็นสีครามเข้มนะคะดูนะคะ3สไลด์ทีโทนนะคะ3สไลด์ทีโทนครามเข้มสวยแท้แน่นอนแล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ700 บาทเหมือนกันจัดโปรมันๆจัดโปรพิเศษให้ท่านเลยนะคะ700 บาทนะคะท่านใดสนใจสินค้าของเรารีบเข้ามาเลยนะคะดู EP ให้ชัดเจน EP ของวรดาตอนนี้ 2,000 กว่าแล้วนะคะก็ดู number แบบนี้นะคะแล้วก็ให้ท่านฟังราคาด้วยเพราะเราจะลดโปรทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ เป็น number 6นะคะลายนี้เคยมานะคะขายไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ลายจตุคามเอ้ยลายสะเก็ดคำสวยค่ะนี่ค่ะ ลายนี้ท่านพระราชินีท่านเอาไปตัดใส่สวยงามมากนะคะลายตัวนี้มีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะอันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่นะคะเม็ดใหญ่นะคะสวยทุกผืนสวยคัดสรรมาแล้วนะคะอันนี้สีตะกอแน่นอนนะคะสีตะกอแน่นอนจัดสรรให้ท่านเลยนะคะสีตะกอสินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะเราก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่าน700 บาทเท่านั้นนะคะ ผ้าวันนี้เราโค้งเรียบร้อยแล้วนะคะโค้งให้เรียบร้อยนะคะลายนี้ก็สวยนะคะลายหมีขั้นนี้หายากนะคะ หายากเลยมีขั้นนี้จริงๆต้องขาย999ไม่ลดนะคะแต่เราก็ยังมาแบ่งปันท่านเนื้อหนาเนื้อนุ่มนะคะสีตะกอท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะสวยงามดูเชิงดูลายงามมากนะคะตัวนี้นะคะใครจะเป็นเจ้าของคุ้มค่ามากเลยนะอันนี้ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดที่ได้เป็นเจ้าของ ผ้าซิ่นผืนนี้สวยจริงๆงามมากๆเลยนะคะงามมากๆสวยจริงๆแล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ700 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เราสวยๆมากเลยนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะวันนี้เราจะมีผ้าชุดมารวมกัน together นะคะอันนี้มาใหม่ทุกผืนทุกชิ้นอันนี้เป็นครามน้ำทะเลสีอ่อนสวยนะคะ ลายต้นฉัตรสวยผ้ารุ่นนี้จริงๆเขาขายชุด 1,900 นะคะ ขายชุดละ 1,900 บาทนะคะแต่วรดามาขอจัดโปรให้ท่านราคาเดิมนะคะราคาเดิม 1,250 บาทนะคะวรดาได้กำไรชุดละ50 บาทเท่านั้นพออยู่ได้ 1,250 นะคะ number 8เป็นผ้าชุดนะคะตัวนี้เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดสีของเขาสวยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสีครามน้ำทะเลสวยงามมากอันนี้สีพื้นของเขานะคะสีพื้น2เม็ดสีลาย2เม็ดรวมกันเป็น4เม็ดแต่ก็รวมแล้ว4เม็ดกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแม่กี่ทอท่านเพิ่มเติมให้นะคะสวยค่ะ นี่เป็นครามน้ำทะเลสีเข้มนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะอันนี้เป็นหมี่โบราณใหญ่ หมี่โบราณใหญ่นี่จริงๆขายไม่ได้อยู่แล้วนะคะราคานี้แต่เราก็อยากมาแบ่งปันท่านนะคะผ้าชุดขายให้ท่านราคาเดียวนะคะ 1,250 บาทสวยดูลายดูเชิงงามมากนะคะไปตัดสวยๆอย่างนี้นะคะผ้าตัวนี้เกรด A เลยนะคะคัดเกรดมาแล้วให้ท่านไปเลย 1,250 บาทนะคะ 1,250 บาทจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะสวยมากๆสวยจริงๆนะคะสินค้าของเราเราก็ให้ท่านนะคะ 1,250 อันนี้เป็นผ้าชุดสีเข้มงามมากเลยนะคะสี เห็นไหมคะ โอเคไหมสินค้าของเราสวยค่ะผ้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นเรามาใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ งามมากๆเลยค่ะ แล้วมาตัวนี้นะคะตัวนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะนานนานๆแล้ววรดาไม่ได้อันนี้เรียกว่า <coughs> ครึ่งท่อนแต่ เติมด้วยเม็ดข้าวสารท่านดูเลยนะคะ ตัดสวยงามมากนะคะผ้าชิ้นนี้ตัดสวยงามมากเป็นลายเม็ดข้าวสารเต็มผืนเลยนะคะจริงๆผ้าผืนนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาแพงขึ้นไปอีก101แต่วรดาไม่ปรับนะคะให้ท่านอยู่ราคาเดิม 1,250 บาทสินค้าของเรายกให้ท่านราคาเดียวกันนะคะ number 10นะคะวันนี้เรามีสินค้างามแท้แน่นอนจัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะวันนี้จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะสวยมากๆเลยนะคะจัดโปรให้ท่าน 1,250 บาทนะคะโอเคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมขายมีกิ่งพร้อมขายสวยงามมากนะคะแล้วก็ท่านใดอยากได้นี้นะคะอันนี้เป็นผ้ามัดย้อมนะคะเราก็แบ่งปันจัดโปรให้นะคะเป็นผ้ามัดย้อมนะคะผ้ามัดย้อมอันนี้จริงๆขาย250แต่ช่วงนี้เราขอจัดโปรให้ท่านผืนละ190นะคะ190นะคะอันนี้ท่านใดสนใจทักมาและวรดาจะโชว์อันนี้เป็น ชุดแสกตัดให้ลูกค้านะคะของพี่เบนนะคะตัดสวยงามมากเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะจะส่งไปให้คุณพี่เบนนะคะท่านโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะสวยนะคะชุดแสกนี่ตัดง่ายๆตัด แบบว่าใส่ได้เห็นไหมคะสวยหรูสวยหรูเรียบ ท่านจะไปใส่กับเสื้อ ตัวนี้นะคะเพราะท่านซื้อกับวรดาไปแล้วนะคะอันนี้คือขายแล้วนะคะ 1,500 บาทขายแล้วท่านจะไปใส่รวมกันนะคะท่านจะไปเมืองนอกนะคะสวย ซื้อที่อื่นไม่ได้ตัดที่อื่นต้อง 2,000 กว่านะคะแต่วรดาขาย 1,500 บาทเท่านั้นขายไปแล้วนะคะขายแล้วยังมีตัวลาย1ตัว 1,500 เหมือนกันเราแบ่งปันให้ท่านนะคะสินค้าทุกอย่างเราจะไม่ขายแพงขายพออยู่ได้นะคะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายหากท่านอยากได้สินค้าอันไหนก็ทักทายมานะคะเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะท่านไม่ต้องกังวลว่าสินค้าจะไม่ตรงปกตรงปกแน่นอนนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องแอดไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะท่านไม่ต้องกลัวนะคะว่าสินค้าจะไม่ตรงปกไม่ต้องกลัวว่าท่านจะถูกโกงนะเป็นไปไม่ได้เพราะเราค้าขายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่เข้ามาดูมาชมและมาให้กำลังใจฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดเพิ่มเติมให้วรดาด้วยนะคะและฝากท่านดูโฆษณาให้ด้วยทุกอย่างเรามีจริงความเป็นจริงทุกอย่างนะคะวรดาผ่านกฎกติกาของ YouTube เรียบร้อยนะคะเป็นซุปเปอร์ YouTube เต็มตัวนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมทุกอย่างวรดาจะไม่ทำผิดกติกาทุกอย่างจะอยู่ในกฎกติกาของ YouTube ทุกอย่างนะคะแม้แต่ว่าขายสินค้าก็ตรงปกนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาดูมาชมแล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไรขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะขอบคุณค่ะ